มาถึงช่วงที่สองของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับ วันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจอะไรบ้างครับ
เริ่มกันที่เรื่องแรกนะฮะ
อืม
ความคืบหน้าคดีโครงการรับจำนำข้าวของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ค่ะ อืม
ครับ
วันนี้ได้ร่วมรับฟังการไต่สวนพยานฝ่ายจำเลยนัดที่สี่ ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง โดยระบุว่าได้รับหนังสือคำสั่งทางปกครอง เรียกค่าเสียหายจากกระทรวงการคลัง สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทแล้ว และย้ำว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ถูกต้อง ไม่เป็นธรรม และขอใช้สิทธิต่อสู้คดีทุกช่องทางด้านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม แสดงความชื่นชมกระทรวงการคลัง ที่ลงนามคำสั่งทางปกครองเรียกค่าเสียหาย พร้อมระบุว่าหากอดีตนายกรัฐมนตรีจะต่อสู้คดีนั้น อย่าใช้วิธีให้ข้อมูลทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
อืมค่ะ
นะครับของผมนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาครับ
ครับ
อืม
ครับ
ปัญหาเกี่ยวกับพวกเนียนครับ
เนียน
คือที่สนามหลวงเขาจะมีคนมาขับรถให้
อืม
อา
ฟรี รถรับส่งฟรีจิต
จิตอาสา
จิตอาสา
อาสาใช่นะครับ
อ่าครับ
ค่ะ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ให้นะครับ
อืม
เออ
รับส่ง แต่ปรากฏว่านะครับ มีบางคนเนี่ยไปเนียนครับ
ๆ เนียนยังไง?
ฉวยโอกาส
ก็คือไปฉวยโอกาสเรียกค่าโดยสาร
อืม
อ๋
ใช่แล้วครับ
พอถึงปลายทางครับ
อ
อืม
อ๋อ มีอย่างงี้ด้วยเหรอคะ
เออ ใช่ครับ วันนี้ครับทาง
ครับ
อ๋อ
ด้านของรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงกรณีที่มีผู้ฉวยโอกาสนำรถจักรยานยนต์มารับส่งประชาชนไปที่บริเวณท้องสนามหลวงฟรี แต่เมื่อส่งเสร็จกลับคิดเงินนะครับโดยบอกว่า
อื ม ๆ
หากประชาชนพบให้จดป้ายทะเบียนนะครับ
ค่ะ
ถ่ายคลิป ถ่ายรูปแล้วมาแจ้งความดำเนินคดีต่อสน.ท้องที่ครับ
อืม
อืม
หรือที่กองอำนวยการร่วมที่บริเวณประตูวิเศษชัยศรี และขอความร่วมมือให้หยุดหยุดทำพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับใครที่แบบว่ามาเรียกรับเงินนะครับ
อืมไม่น่ารักเลยนะคะ
ครับ
โดยตำรวจจะจัดระเบียบจุดบริการประชาชนของกลุ่มจิตอาสาให้มีความเป็นระเบียบมากขึ้น
เออ อันนี้เห็นด้วยค่ะ
และมีการจัดจุดจอดรถให้แก่ประชาชนอีกด้วยครับ
อืมๆ
ส่วนกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีบริเวณรอบพระบรมมหาราชวังในวันพรุ่งนี้นะฮะ
ค่ะ
ที่มีการประชาสัมพันธ์กันนะครับ
อา
ครับ
ๆ
ตำรวจได้มีการวางกำลังเพื่อคอยอำนวยความสะดวกและจัดระเบียบแล้วนะครับ
ครับผม
อืมดี
ก็รูปรูปที่เห็นก็คือจิตอาสา
ๆค่ะ
ใช่แล้วครับ
นะครับแต่ว่าคนที่
เออ ๆ ไปเนียน ไม่น่ารักเลย ไม่ดีเลยนะคะ
เออนะครับทำให้คนอื่น
ครับ
เออ
เขาแบบว่าคนอื่นที่มีจิตใจที่ดี
รู้สึกไม่ดีไปด้วย
ใช่แล้ว
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยรู้สึก
ครับ
นะครับ
แย่ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออนะครับ
ก็ขอให้หยุดพฤติกรรมเช่นนี้เสียนะครับ
แต่คน อ่าใช่ครับ แต่คนที่ทำดีก็ก็ดีครับ หมายถึงว่าคนที่ยังรับส่งดีๆ
ครับ
มีเยอะแยะครับ
มีเยอะเลย
เยอะนะครับ
นะครับ ถ้าที่เห็น
เราก็เป็นหนึ่งในใช้ ผู้ใช้บริการ
แน่
ค่ะ ของนินิวค่ะ ปิดท้ายจะพาไปเปิดใจสาวน้อยชาวกะเหรี่ยงคนนี้ค่ะที่เธอเนี่ยมีในหลวงเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ครับ
สำหรับเธอคนนี้ค่ะ เธอชื่อว่าจัสมินค่ะ พัชราวรี ธรรมรงค์ธรรมประเสริฐ สาวน้อยชาวสังขละบุรีวัย สิบหก ปีค่ะ ที่รักในดนตรีแล้วก็ชอบ cover เพลง จนมียอดคลิกเนี่ยกว่าล้านวิวเลยทีเดียวนะคะล่าสุดค่ะได้หยิบเพลงพระราชาผู้เป็นธรรม
ครับ
พระราชาผู้ทรงธรรมค่ะที่ขับร้องโดยคุณเบิร์ดหรือพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมาร้องเพื่อน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ทำให้คนไทยพอได้ฟังแล้วน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
โดยเธอบอกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายดีแล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยแสดงให้เห็นถึงคำตอบได้ชัดเจนเลยว่าทำไมคนไทยถึงรักพระเจ้าอยู่หัวขนาดนี้สำหรับเธอนั้นค่ะอยากเป็นนักดนตรีที่ดีที่สร้างสรรค์ผลงานที่ดีเหมือนกับในหลวงค่ะเพราะว่าพระองค์เนี่ยทรงเขียนเพลงดีๆไว้หลายเพลงเลยนะคะนอกจากนั้นค่ะยังเป็นในหลวงของทุกคนไม่เว้นแม้แต่ชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ชาวดอยต่างๆอย่างครั้งหนึ่งค่ะเธอบอกว่ามีคนเล่าให้ฟังว่าพระองค์เคยเสด็จไปเยี่ยมชาวเขาเผ่ามูเซอร์ค่ะบนดอยอ่างขางและมอบที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยให้กับชาวบ้านเพื่อลดการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็การปลูกฝิ่นที่ผิดกฎหมายก่อนจะทิ้งท้ายว่าการแสดงความรักต่อในหลวงเนี่ยไม่ใช่แค่โพสต์ลง Facebook หรือว่าสีของเสื้อเท่านั้นนะคะแต่คือการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมแล้วก็ประเทศชาติตามกำลังที่ตัวเองเนี่ยมี
ครับ
นะครับ
ครับ
เออ
และนี่ก็คือข่าวที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ